วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม 2564 นะครับ ผมจะพาไปดูบรรยากาศการจำหน่ายพืชผักผลไม้ชนิดต่างๆนะครับ ที่ตลาดสีเขียว ริมบึงแก่นนครอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็มีความคึกคักเป็นอย่างมาก โดยมีพ่อค้าแม่ค้าทั้งในเขตชุมชนเทศบาลนครขอนแก่น และเกษตรกรผู้ปลูกผักจากอำเภอใกล้เคียง ได้นำเอาพืชผักและผลไม้มาจำหน่ายกันเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นพริก ขายในราคาถุงละ 10 บาท ผักชีกำละ 10 บาท ฝรั่งปลอดสารเคมี ฟักทอง เห็ด พืชผักผลไม้ตามฤดูกาล และอาหารจำพวกปลาแห้ง ปลาสด มาจำหน่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาดนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายที่เทศบาลนครขอนแก่น ที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ ให้มีตลาดจำหน่ายผลผลิต และเป็นการช่วยลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน ได้มีพืชผักที่มีคุณภาพดีไว้ประกอบอาหาร ซึ่งตลาดสีเขียวจะจัดขึ้นทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ จนถึงค่ำมีประชาชนมาเลือกซื้อกันเป็นจำนวนมากครับ และนี่ก็คือบรรยากาศที่ตลาดสีเขียว ริมบึงแก่นนครในเขตเทศบาลนครขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ในวันศุกร์ที่ 3 ธันวาคม 2564 ครับ
แล้วก็สิ่งนี้ก็จะคุยกับทางหอการค้าเพราะว่า
สินค้าเรามีพอใช่ไหมพี่ผลิตพอ
ไอ้นี้คือก็